สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ จะเอาไว้เป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไว้รับประทานตอนน้ำตาลตกก็ดีค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเมนูซูเฟล่แพนเค้กนะคะ หรือว่าซูเฟล่แพนเค้กก็คือแพนเค้กที่เนื้อนุ่มฟูมากๆเลยนะคะ สำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยไข่ไก่ค่ะ เราใช้เป็นเบอร์สาม สองฟอง แป้งเค้ก สี่สิบห้า กรัมค่ะ น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็เติมมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ นมสดรสจืด สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ผงฟู หนึ่งทับสี่ ช้อนชาค่ะ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ใส่เพราะว่าแพนเค้กของเราเนี่ยจะได้มีกลิ่นหอมๆนะคะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องเริ่มจากแยกไข่กันก่อน ไข่ไก่ตอกแยกบอกทุกครั้งทุกคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าเราตอกลงไปในถ้วยเดียวกันแล้วไข่เกิดเสียเนี่ย เราจะต้องทิ้งวัตถุดิบส่วนผสมทั้งหมดเลยนะ จะเป็นการสิ้นเปลืองแล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะ แยกไข่ขาวกับไข่แดงเอาไว้ค่ะ การทำซูเฟล่หรือว่าซูเฟล่แพนเค้กเนี่ยนะคะ แล้วแต่คนจะเรียกนะ มันจะทำคล้ายๆกับพวกชิฟฟ่อนเค้กเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไข่ขาวมาตีให้ฟูเป็นแบบมือแรงแล้วก็ค่อยเอามาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงนะคะ โดยวันนี้เราจะเริ่มจากทำในส่วนของไข่แดงก่อน เราก็จะเอาไข่แดงเนี่ยใส่ลงไปในชามผสมนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายที่ จากสูตรเนี่ยเราใส่ลงมาประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ใส่ลงไปในส่วนของไข่แดง แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีให้ส่วนผสมของไข่แดงกับน้ำตาลเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีนะคะ ไม่ต้องตีให้ถึงขนาดขึ้นฟูขนาดนั้นก็ได้นะคะ เอาแค่น้ำตาลพอละลายก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ น้ำตาลละลายดีแล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่นมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะ ใครจะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้เหมือนกัน นมข้นจืดก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมกว่า แล้วก็มีรสที่นัวกว่านะคะ แต่นี้ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ ใส่นมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งแล้วก็ผงฟูค่ะ แป้งที่เราใช้เป็นแป้งเค้กนะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครไม่มีแป้งเค้ก สามารถเปลี่ยนเป็นแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เขาจะมีความคล้ายกัน แต่ว่าตัวแป้งเค้กเนี่ยเขาจะมีความนุ่มมากกว่านะ จากที่หลังจากที่เราใส่แป้งแล้วก็ผงฟูลงไปแล้วเนี่ย เราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันนะคะ เอาแค่พอเข้ากันก็พอ อันนี้เนี่ยเป็นเนยละลายนะคะ ที่เราลืมบอกไปในสูตรตอนแรก แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าหากว่าใครจะทำเนี่ยเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงกัน อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าลืมจริงๆตอนถ่ายวัตถุดิบนะคะ พอเราใส่เนยลงไปเราก็คนให้เข้ากัน เนยเนี่ยค่อยๆใส่นะ อย่าใส่ลงไปรวดเดียวเดี๋ยวมันจะคนให้เข้ากันยากนะคะพอเราใส่เนยลงไปคนจนเข้ากันเราก็ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ กลิ่นวานิลาก็อย่าใส่เยอะเกินไป ไม่งั้นเนี่ยกลิ่นมันจะฉุนนะคะ แล้วมันก็จะออกรสเฟื่อนๆขมๆได้นะ อันนี้ต้องระวังนะคะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเราก็หยุดคนนะคะ อย่าคนนานไม่งั้นเดี๋ยวตัวแพนเค้กของเราเนี่ยเขาจะไม่นุ่มฟูนะ เป็นอันใช้ได้แล้ว เราก็พักในส่วนของไข่แดงเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำในส่วนของไข่ขาวกันค่ะเพื่อนๆ ไข่ขาวเนี่ยเราขออนุญาตใช้เป็นเครื่องตีไฟฟ้านะคะ เป็นการทุ่นแรงแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีก็จะใช้ตะกร้อมือก็ได้ แต่ว่าก็จะออกแรงแล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ใช้ตะกร้อเนี่ยตีจนกว่าไข่ขาวจะเริ่มขึ้นฟูเป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ เมื่อไข่ขาวเริ่มขึ้นฟูเป็นฟองหยาบ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปที่เหลือนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยให้เราค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากให้ตัวแพนเค้กเนี่ยเขานุ่มฟู เออไม่ใช่ ถ้าหากอยากให้ตัวเมอแรงเนี่ยเขามีความอยู่ตัวแล้วก็ฟูเนี่ยเราใส่ตัวมะนาวซีกลงไปประมาณหนึ่งซีกใครไม่มีไม่ต้องใส่หรือว่าบางคนจะใช้เป็น cream of tartar ก็ได้นะคะ จะเป็นการช่วยให้เมอแรงของเราเนี่ยอยู่ตัวมากขึ้นค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะหมด แบ่งใส่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งถึง ห้า ครั้งก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะ แต่ว่าอย่าใส่ไว้รวดเดียวเดี๋ยวมันจะเข้ากันได้ยาก ตีไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเมอแรงของเราเนี่ยจะตั้งยอดนะคะ จริงๆแนะนำให้เป็นตั้งยอดแข็งเลยนะ เพราะว่าตัวแพนเค้กของเราเนี่ยมันจะได้ เอ่อ อยู่ค่อนข้างอยู่เวลาที่เรานำลงกระทะนะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำในส่วนของเมอแรงเนี่ยมาผสมกับส่วนของไข่แดงที่เราตีเอาไว้ตอนแรกนะคะ ใช้ไม้พายเนี่ยตักแล้วก็ตะล่อมให้ส่วนผสมของทั้งสองส่วนเนี้ยทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวเนี่ยเข้ากันนะคะ อย่าใช้ตะกร้อมือไม่อย่างนั้นฟองอากาศในเมอแรงของเราเนี่ยจะยุบหมดเลยนะ คนๆให้เขาเข้ากันแล้วเราก็สามารถเทในส่วนของถ้วยไข่แดงเนี่ยลงมาในส่วนของไข่ขาวได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ อย่าคนนานไม่งั้นอากาศยุบมันก็จะทำให้แพนเค้กของเราไม่ฟูไม่สวยนะคะ ตอนนี้เราก็คนจนส่วนผสมของไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เตรียมนำนำเขาไปลงกระทะได้เลยค่ะ เราจะตั้งกระทะโดยใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวกระทะเนี่ยให้ทาเนยลงไปนิดหน่อยอย่าใส่เยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ใครไม่มีไม่มีเนยสามารถใช้เป็นน้ำมันชุบกระดาษทิชชู่แทนก็ได้ แล้วเราก็จะตักในส่วนของตัวแพนเค้กที่เราตีไว้เนี่ยลงไปนะคะ ใครมีพิมพ์จะใช้พิมพ์ก็ได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีพิมพ์สามารถทำแบบเราได้เลยนะ ก็คือตักตัวแป้งลงไปในกระทะนะคะ เกลี่ยให้เขาเป็นวงตามที่เราชอบได้เลยนะ อยากได้วงใหญ่วงเล็กแผ่นใหญ่แผ่นเล็กก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย แล้วก็เทลงไป แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาอบเอาไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ เมื่อครบ สี่ถึงห้า นาทีแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดฝานะ ตัวด้านบนเขาก็จะมีความสุกขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เราก็จะเติมแป้งอีกชั้นลงไปด้านบนนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้แพนเค้กของเราเนี่ยมีความฟูแล้วก็สูงมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเขาจะใช้เป็นพิมพ์แต่ว่าเราไม่มีนะ พวกพิมพ์ทรงวงกลมทรงสูงอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้นะคะ ค่อยๆเติมเข้าไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ประมาณ สองถึงสาม ชั้น อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้ฟูมากฟูน้อยเท่าไหร่นะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเราเติมประมาณ สาม ครั้งนะคะ พอเติมแต่ละครั้งเราก็ปิดฝาอบเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยเติมชั้นต่อไป ตอนนี้นะคะก็เป็นความสูงที่เรารู้สึกว่าโอเคแล้ว พอใจแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านกันค่ะ เราก็จะได้แพนเค้กสีสวยๆแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาอบต่อไปนะคะ อบจนกว่าตัวแพนเค้กของเราเนี่ยจะสุกดีนะคะ ก็คือถ้าเรากดลงไปแล้วเขา ไม่ ถ้าเขาคืนตัวขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าใช้ได้นะ ก็แปลว่าสุกดีแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ได้ทรงกลมมากๆ เราก็สามารถนำเขามาตัดแต่งทรงได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลย แต่ว่าถ้าใครไม่อยากแต่งทรงอยากได้แบบธรรมชาติเลยก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลย เวลาเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะทานคู่กับเมเปิลไซรัปก็ได้นะ นมข้นก็ได้ หรือว่าอย่างเราเนี่ยก็จะใส่เป็นพวก ตัวเนยนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นเนยแล้วก็ มีช็อกโกแลตชิพ แล้วก็มีนมข้นราดลงไปแบบนี้นะคะ จริงๆแพนเค้กพวกนี้รับประทานกับไอติมก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซูเฟล่แพนเค้กของเราในวันนี้นะคะ เป็นแพนเค้กเนื้อฟูนุ่มค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรไว้ด้านล่าง ถ้าใครอยากลองทำก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ รับรองว่าสูตรนี้แพนเค้กเนื้อนุ่มแล้วก็หอมหวานอร่อยอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวนครัวก็สวัสดีค่ะ